เคยไหมคะ ที่เราคาดหวังว่าความรักต้องเป็นเหมือนภาพถ่ายความละเอียดสูง คมชัดทุกอนู ตั้งแต่แรกเริ่มที่เรารู้สึกถึงมัน ความรักในช่วงแรกๆ มักเป็นแบบนั้นเสมอค่ะ ทุกรายละเอียดของเขา ทุกคำพูด ทุกการกระทำ มันดูส่องสว่างและชัดเจนเสียจนเราคิดว่า นี่แหละคือคำตอบสุดท้ายของชีวิต แต่ในฐานะของผู้หญิงที่เดินทางในเส้นทางของความรักมานานพอสมควร เคยผ่านช่วงเวลาที่ความรักชัดเจนจนบาดตา และพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น ฉันอยากจะกระซิบเบาๆว่า บางทีความรักที่แท้จริงอาจไม่ได้มาพร้อมกับความคมชัดแบบ เอช ดี แต่มาพร้อมกับความละมุนละไมของภาพที่ถูกลดความคมลง และนั่นคือความงดงามที่ยั่งยืนกว่า เรามักจะถูกสอนให้มองหาความรักที่เป็นเหมือนเส้นตรง หรือภาพวาดที่สมบูรณ์แบบ โดยไม่เข้าใจว่าความสัมพันธ์ที่ดำรงอยู่ได้นั้น มันคือการเดินทางบนพื้นผิวที่ขรุขระ การที่เราคาดหวังให้คนคนหนึ่งมีความชัดเจน มีเหตุผล และสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เท่ากับว่าเรากำลังปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของเขา และของตัวเราเองด้วย ความรักที่แท้จริง คือการที่เรายอมให้มีพื้นที่สีเทาในความสัมพันธ์ ยอมรับว่าบางเรื่องเราก็แค่เข้าใจกันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยอมรับว่าบางครั้งเขาก็มีวันที่เลวร้าย แล้วเราก็เช่นกัน ช่วงเวลาที่เราเริ่มรู้สึกว่าความรักมันเริ่มจืดจางลง นั่นไม่ใช่สัญญาณว่าความรักกำลังจะตาย แต่มันคือสัญญาณว่าความรักกำลังเข้าสู่ระยะของการเติบโต มันกำลังเปลี่ยนจากเปลวไฟที่โชติช่วง สู่ฐานที่คูอยู่ใต้เถ้า ซึ่งให้ความอบอุ่นที่สม่ำเสมอและยาวนานกว่า มีคนจำนวนไม่น้อยที่พอเจอกับความขุ่นมัวนี้ ก็เรียบตัดสินใจเดินหนี เพราะเชื่อว่าความรักที่แท้จริงต้องใสสะอาดไร้ริ้วรอย แต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆ ความรักที่ยืนยาวที่สุดในชีวิต มักจะไม่ใช่ความรักที่เริ่มต้นด้วยความสมบูรณ์แบบ แต่คือความรักที่ผ่านการซ่อมแซม และเยียวยากันมานับครั้งไม่ถ้วน มันคือการที่เราได้เห็นข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของเขา และเขาก็ได้เห็นความอ่อนแอที่ซ่อนอยู่ของเรา แต่เราก็ยังเลือกที่จะโอบกอดกันไว้ และเดินต่อไปข้างหน้าพร้อมกัน การเรียนรู้ที่จะปล่อยให้ความรักพร่ามัวได้บ้าง คือการที่เราอนุญาตให้ความผิดหวังเล็กๆน้อยๆ ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป โดยไม่ถือมันเป็นจุดจบของโลก ฉันเคยรู้จักคู่รักคู่หนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ คุณลุงปรีชาและคุณป้าลำดวน ชีวิตรักของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นเหมือนนิยาย พวกเขาแต่งงานกันมา สี่สิบ กว่าปี แต่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่มักจะทำให้พวกเขาขัดแย้งกันเสมอ คุณลุงปรีชาเป็นคนละเอียดถี่ถ้วน ชอบความเป็นระเบียบเรียบร้อย ในขณะที่คุณป้าลำดวนเป็นคนง่ายๆ ทิ้งของไว้เกือบทุกที่ และไม่เคยจำได้ว่ากุญแจรถวางไว้ตรงไหน เรื่องเหล่านี้มักจะเป็นชนวนให้เกิดการกระทบกระทั่งกันอยู่เสมอ ในช่วงปีแรกๆ คุณป้าลำดวนเล่าให้ฉันฟังว่าเธอพยายามอย่างหนักที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนมีระเบียบเพื่อคุณลุง แต่ก็ทำได้ไม่นาน เพราะนั่นไม่ใช่ตัวตนของเธอ ส่วนคุณลุงปรีชาก็พยายามบังคับให้คุณป้าจัดบ้าน และบ่นเรื่องนี้ทุกวัน ความรักของพวกเขาในช่วงนั้น จึงมีแต่ความตึงเครียด และหวาดระแวงว่าอีกฝ่ายจะไม่ยอมรับในตัวตนที่แท้จริง วันหนึ่ง คุณป้าลำดวนบอกฉันว่า สิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขายืนยาว ไม่ใช่การที่ใครคนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปได้สำเร็จ แต่เป็นการที่พวกเขาตัดสินใจที่จะหยุดพยายามเปลี่ยนกัน คุณลุงปรีชาเรียนรู้ที่จะจัดระเบียบในพื้นที่ส่วนตัวของเขา แต่ยอมปล่อยให้พื้นที่ของคุณป้าลำดวนเป็นไปตามธรรมชาติของมัน และคุณป้าลำดวนก็เรียนรู้ที่จะนำของสำคัญไว้ในที่ที่ลุงเห็นง่ายๆ เพื่อลดความกังวลของสามี มันไม่ใช่การยอมจำนน แต่เป็นการยอมรับความจริงที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีข้อจำกัด และเราไม่จำเป็นต้องใช้เลนส์ที่คมชัด เพื่อจับผิดทุกพฤติกรรมของเขา พวกเขาอนุญาตให้ความแตกต่างเหล่านี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของฉากหลังที่พร่ามัวของชีวิตคู่ โดยโฟกัสไปที่สิ่งสำคัญจริงๆ นั่นคือความผูกพันและความห่วงใยที่พวกเขามีให้กัน นี่แหละค่ะ คือบทเรียนที่สำคัญที่สุดในความรักระยะยาว การยอมรับว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องชัดเจนและสมบูรณ์แบบเสมอไป เราต้องฝึกฝนการเปลี่ยนสายตาของเราจากการเป็นผู้พิพากษามาเป็นเพียงแค่ผู้สังเกตแทน แทนที่เราจะพยายามแก้ไขความบกพร่องเล็กๆน้อยๆของเขา จงลองมองผ่านมันไปบ้าง แล้วหันกลับมาโฟกัสที่ความรู้สึกภายในของเรา ว่าเรายังรักและผูกพันกับเขาเพราะอะไร เคล็ดลับที่ฉันอยากจะมอบให้ในวันนี้ คือการฝึกฝนศิลปะแห่งการหายใจ เมื่อความรู้สึกขุ่นมัวเข้ามา เมื่อเราเห็นข้อบกพร่องที่ไม่อยากเห็นของคนรัก แทนที่จะตอบโต้ทันที จงหายใจเข้าลึกๆ แล้วถามตัวเองว่า ความไม่สมบูรณ์แบบนี้มันใหญ่พอที่จะทำลายทุกสิ่งที่เราสร้างมาหรือไม่ เกือบทุกสิ่งของความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น มันไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นเลยค่ะ จงให้พื้นที่กับความรักในการเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและมีมิติ ยอมรับว่าวันนี้อาจจะไม่ใช่วันที่ดีที่สุดของเขา และเขาอาจจะไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ใช่คนที่ถูกต้องสำหรับเรา คนที่จะเดินเคียงข้างเราได้ยาวนาน คือคนที่ยอมรับในภาพที่ไม่สมบูรณ์ของเราได้ และเราก็ยอมรับในภาพที่ไม่สมบูรณ์ของเขา เช่นกัน ความสุขที่แท้จริงในชีวิตคู่ อาจไม่ใช่การค้นพบคนที่มาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของเราอย่างสมบูรณ์ แต่คือการค้นพบคนที่ยอมยืนอยู่ข้างเรา แม้ในวันที่เราและเขาต่างก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ขอให้คุณจงกล้าหาญพอที่จะโอบกอดความรักที่ไม่คมชัดนี้ไว้ค่ะ ไม่ต้องกลัวความพร่ามัว ไม่ต้องกลัวพื้นที่สีเทา เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันที่ว่ามันเริ่มต้นด้วยความชัดเจนมากแค่ไหน แต่วัดกันที่ว่ามันสามารถรักษาความอบอุ่นและเข้าใจกันได้มากเพียงใด เมื่อเราลดความคมของเลนส์ลง เราจะพบว่ารายละเอียดที่ไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้น กลับสร้างภาพรวมของความสัมพันธ์ที่งดงาม และลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ความรักไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่มันคือการที่เราได้เรียนรู้ที่จะรักอย่างไม่สมบูรณ์ และนั่นแหละคือสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ
เสียงนี้ถูกบันทึกขึ้นสำหรับผู้ที่กำลังรู้สึกว่าความรักที่มองหาอยู่มันซับซ้อนเกินไปหรือไม่สมบูรณ์แบบพอ ให้รู้ไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลยค่ะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าการเดินทางของหัวใจมันเหมือนกับการพยายามต่อจิ๊กซอว์ที่ชิ้นส่วนของเราไม่เหมือนใคร แล้วเราก็เฝ้ามองหาชิ้นส่วนที่เรียบเนียนไร้ที่ติมาประกอบเข้าด้วยกันความรักในฝันที่ภาพยนตร์ฉายให้เราเห็น มักเป็นเรื่องราวของคนสองคนที่เหมือนถูกหล่อมาจากแม่พิมพ์เดียวกัน มีรสนิยมคล้ายกัน พูดจาภาษาเดียวกันทุกย่างก้าว ดูสมมาตรไปเสียหมด แต่ในชีวิตจริงของคนที่มีเลือดเนื้อ ความฝันและความไม่ลงตัวอยู่ในตัวเอง การตามหาความสมบูรณ์แบบนั้นมันเหนื่อยล้าเกินไป และบ่อยครั้งมันก็ทำให้เรามองข้ามความสัมพันธ์ที่งดงามที่สุดไป เพียงเพราะมันมีรอยต่อไม่เรียบเนียนเหมือนที่เราจินตนาการไว้ ฉันเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่กับความเชื่อที่ว่าความรักที่ดีคือความรักที่ไม่ต้องพยายามหรือต้องปรับตัวอะไรมากมาย ถ้ามันใช่ก็ควรจะลงตัวทันที เหมือนแม่กุญแจที่พบลูกกุญแจที่ถูกสร้างมาคู่กัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เมื่อเราเจ็บและเรียนรู้ เราจึงเข้าใจว่าเราไม่ได้กำลังตามหาเงาสะท้อนของเราเอง เรากำลังตามหาคนที่แตกต่างจากเราอย่างชัดเจน คนที่มาพร้อมกับเหลี่ยมมุมที่บางครั้งก็ขัดแย้งกับเรา แต่ในความขัดแย้งนั้นกลับมีแรงดึงดูดที่ซ่อนอยู่ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การรวมกันเป็นหนึ่งเดียวจนสูญเสียตัวตนเดิม แต่เป็นการสร้างสถาปัตยกรรมที่แข็งแรงจากการวางเสาที่แตกต่างกันสองต้น เพื่อรองรับหลังคาเดียวกัน มันคือความงามของความไม่สมมาตรที่สมบูรณ์แบบ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมักต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจว่าทำไมเขาถึงรักที่จะใช้ชีวิตแบบโอบรับความวุ่นวาย ในขณะที่เราต้องการเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือทำไมเขาถึงพูดอย่างตรงไปตรงมาจนบางครั้งก็ทำให้เราเจ็บ ในขณะที่เราเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ การยอมรับความแตกต่างนี้ไม่ใช่แค่การทน แต่คือการเห็นคุณค่าว่าความแตกต่างของเขานั่นแหละคือสิ่งที่เติมเต็มช่องว่างที่คุณเองก็ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่
ลองนึกถึงเรื่องของรินเพื่อนสนิทของฉันดูนะคะ รินเป็นผู้หญิงที่ละเอียดรอบคอบ จัดตารางชีวิตทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เธอทำงานบัญชีและเกลียดความไม่แน่นอนทุกรูป แต่เธอตกหลุมรักทีผู้ชายที่ตรงกันข้ามกับเธออย่างสิ้นเชิง ทีเป็นนักดนตรีอิสระที่ใช้ชีวิตอยู่กับเสียงเพลง ความรู้สึกและสัญชาตญาณ เขามีตารางเวลาที่ไม่เคยตรงเป๊ะ และมักจะทำห้องรกจนรินแทบจะบ้า ในช่วงแรกๆของความสัมพันธ์ รินใช้พลังงานไปกับการพยายามปั้นทีให้เข้ารูปเข้ารอย แต่แน่นอนว่ามันล้มเหลวไม่เป็นท่า จนกระทั่งวันหนึ่งที่โปรเจกต์ใหญ่ของรินมีปัญหาจนเธอแทบจะล้มทั้งยืน เธอที่เคยตั้งกำแพงสูงยอมปล่อยโฮออกมา และทีก็ไม่ได้พยายามแก้ไขปัญหาด้วยเหตุผลหรือตรรกะแบบที่รินทำ แต่เขานั่งลงข้างๆ โอบกอดเธอไว้ แล้วพาเธอไปเดินเล่นริมน้ำโดยไม่พูดอะไรมากมายเขาไม่ได้ให้คำตอบ แต่เขาให้พื้นที่ให้เธอได้รู้สึกอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องควบคุมตัวเอง ในทางกลับกัน ความมีระเบียบของรินก็เป็นเหมือนสมอเรือที่ช่วยยึดทีไว้ ไม่ให้ล่องลอยไปกับอารมณ์มากเกินไป รินได้เรียนรู้ที่จะผ่อนคลาย ยอมให้ความวุ่นวายเล็กๆเข้ามาในชีวิตบ้าง และทีก็ได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบ และมองเห็นอนาคตจากการที่อยู่ข้างๆรินพวกเขาไม่ได้กลืนกินกัน แต่พวกเขาใช้ความแตกต่างของกันและกัน เป็นเครื่องมือลับคมจิตวิญญาณของตัวเอง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความรักที่สมบูรณ์แบบไม่ใช่ความรักที่ไร้รอยต่อ แต่มันคือความรักที่มีรอยต่อ แต่เรารู้ว่าจะเชื่อมรอยต่อนั้นด้วยความเข้าใจได้อย่างไร ดังนั้นถ้าคุณกำลังท้อแท้กับการตามหาคนที่จะมาเติมเต็มคุณได้พอดีเป๊ะ ฉันอยากจะชวนให้คุณเปลี่ยนมุมมอง ลองเปิดใจรับรู้ถึงพลังงานของการเติมเต็มแบบไม่ใช่การเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องหาใครที่มีความหลงไหลในสิ่งที่คุณหลงไหล แต่ให้หาคนที่เข้าใจและเคารพในความหลงไหลของคุณ และพาคุณไปสำรวจโลกที่คุณไม่เคยกล้าก้าวเข้าไป ในความรักที่ยืดยาว เราต้องยอมรับความจริงที่ว่าความแตกต่างคือการเสียดสีที่จำเป็น มันคือการขัดถูที่ทำให้เราแต่ละคนเป็นคนที่ดีกว่าเดิม ความรักแบบนี้ไม่ได้ง่าย แต่เป็นความรักที่จริงใจและมีคุณค่ามากที่สุด เคล็ดลับสำคัญที่ฉันอยากจะมอบให้คือ จงฝึกฝนการมองเห็นความแตกต่างของคู่รัก ให้เป็นของขวัญไม่ใช่ภาระ ลองถามตัวเองว่านิสัยที่ดูน่ารำคาญของเขานั้นกำลังสอนอะไรคุณอยู่ เขากำลังสอนให้คุณปล่อยวาง ให้คุณยืดหยุ่น หรือกำลังสอนให้คุณยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้การควบคุมเสมอไป เมื่อเราหยุดคาดหวังว่าเขาจะต้องเหมือนเรา เมื่อนั้นเราจะเริ่มเห็นว่าเขากำลังทำให้ชีวิตของเราสมบูรณ์ในแบบที่เราไม่เคยนึกถึงมาก่อน ความกลัวในการเปิดเผยด้านที่ไม่สมบูรณ์ของเราเป็นกำแพงที่สูงที่สุดในความสัมพันธ์ เรามักจะพยายามยัดตัวเองเข้าไปในกรอบความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าสังคมต้องการ จนลืมไปว่าเราต่างก็เป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่มีเหลี่ยมมุมเฉพาะตัว จงกล้าที่จะแสดงความไม่ลงตัวของคุณออกมา เพราะบางทีชิ้นส่วนที่ดูแหลมคมของคุณนั่นแหละ คือสิ่งที่ใครบางคนกำลังตามหาเพื่อมาเติมเต็มส่วนเว้าส่วนโค้งในชีวิตของเขา ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกี่ยวกับลดทอนตัวเองให้เล็กลงเพื่อพอดีกับคนอื่น แต่มันคือการค้นพบคนที่มองเห็นรูปทรงที่แท้จริงของคุณ และพูดว่าฉันรู้ว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันสมบูรณ์แบบสำหรับฉัน จงโอบกอดความไม่สมบูรณ์ของตัวเอง และมั่นใจว่ามีใครบางคนกำลังโอบกอดมันอยู่ เพราะฉะนั้นจงออกไปใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง อย่ากลัวที่จะรักใครที่แตกต่างจากคน เพราะความรักที่น่าจดจำที่สุดมักถูกสร้างขึ้นบนความแตกต่างที่ลงตัวค่ะ เรามักจะถามตัวเองเสมอว่า ความรักที่แท้จริงนั้นวัดกันที่อะไร บางคนบอกว่าวัดที่เวลาที่ใช้ร่วมกัน บางคนวัดที่ความยิ่งใหญ่ของการเสียสละ แต่สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยผ่านฤดูฝนในความสัมพันธ์มาแล้วอย่างพวกเรา ความรักที่ลึกซึ้งที่สุดกลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันคือต้นทุนทางอารมณ์ที่มองไม่เห็นด้วยซ้ำไป ฉันอยากชวนคนมานั่งลงข้างๆ และพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนทางใจ ที่เราใส่เข้าไปในความสัมพันธ์ โดยที่บ่อยครั้งเราเองก็ลืมที่จะให้เครดิตตัวเองด้วยซ้ำ ความจริงที่เจ็บปวดแต่ก็สวยงามก็คือ ความสัมพันธ์ที่มั่นคง ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรือโชคชะตา แต่มันคือการจัดการทางอารมณ์ที่ละเอียดอ่อน เหมือนการจัดแสงในห้องที่ต้องปรับองศาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ความรู้สึกสงบสบายอยู่เสมอ เราหลายคน โดยเฉพาะผู้หญิง เรามักจะถูกฝึกมาให้เป็นผู้ถือครอง และผู้จัดการพื้นที่ทางอารมณ์ เราเป็นคนจำวันสำคัญ ไม่ใช่แค่สำหรับคนรัก แต่สำหรับคนรอบข้าง เราเป็นคนสังเกตความผิดปกติในน้ำเสียงหรือแววตา เราคือคนที่เก็บกวาดความยุ่งเหยิงทางอารมณ์ ที่คนรักอาจจะทำไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ เพื่อให้ห้องใจของความสัมพันธ์นั้นสะอาดอยู่เสมอ การลงทุนเหล่านี้เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น ไม่มีใบเสร็จรับเงิน ไม่มีใครให้เหรียญตราเกียรติยศ แต่มันคือการลงทุนที่ใช้พลังงานจากก้นบึ้งของจิตวิญญาณของเรา บ่อยครั้งที่เราต้องกลืนความรู้สึกส่วนตัวบางอย่างลงไป เพียงเพื่อรักษาสมดุลของคู่ไว้ เราเหนื่อยล้าจากการเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นที่ปรึกษาที่ไม่มีวันหยุดพัก และเป็นผู้ให้ความมั่นคงทางใจ ที่คนรักคาดหวังว่าจะมีอยู่เสมอ หลายครั้งที่เราตั้งคำถามในความเงียบ ว่าความพยายามนี้มันมีค่าจริงๆไหม ทำไมเขาถึงไม่เคยเห็นว่าเราเหนื่อย แต่จำไว้นะคะ ว่าความเหนื่อยล้าทางอารมณ์เหล่านี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอ แต่มันคือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ คุณคือสถาปนิกที่สร้างรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง และสิ่งที่เราต้องการมากกว่าคำว่ารับ ก็คือการได้รับการยอมรับว่าเราได้พยายามมากแค่ไหน ฉันเคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนเทียนไขที่กำลังจะดับลงในความสัมพันธ์ ฉันพยายามทำทุกอย่างให้ชีวิตคู่ราบรื่นที่สุด จัดการเรื่องเอกสาร ดูแลความเป็นอยู่ สร้างบรรยากาศดีๆ แต่เมื่อมีปากเสียงกัน คำที่ออกมาจากปากเขาคือ เธอไม่ได้ทำอะไรมากเลย มันเหมือนกับมีดที่ปักลงมากลางใจ เพราะสิ่งที่เราทำ มันไม่ใช่แค่การลงมือทำ แต่มันคือการแบกรับความเครียด ความกังวล และการวางแผนล่วงหน้าทั้งหมด เพื่อลดภาระทางใจของอีกฝ่าย นั่นคือตอนที่ฉันได้เรียนรู้ว่า เราต้องกำหนดขอบเขตของต้นทุนทางอารมณ์ของเราเอง เราต้องกล้าที่จะทวงคืนพื้นที่ทางใจของตัวเองกลับมา เพราะถ้าเราไม่ดูแลตัวเองก่อนแล้ว ใครจะมาดูแลเรา เรื่องนี้ทำให้ฉันนึกถึงเรื่องของเพื่อนที่ชื่ออ้อมกับแฟนของเธอที่ชื่อเตอ อ้อมเป็นผู้หญิงที่จัดการทุกอย่างในชีวิตคู่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่ตารางนัดหมอของเตอ ไปจนถึงการโทรศัพท์ไปแสดงความยินดีกับญาติห่างๆในวันเกิด อ้อมทำสิ่งเหล่านี้อย่างเงียบๆด้วยความเต็มใจ และเธอเชื่อมาตลอดว่าความรักคือการดูแลกัน แต่เตอก็มองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นเอง จนกระทั่งวันหนึ่ง อ้อมป่วยหนักและต้องพักผ่อนอย่างจริงจัง เมื่ออ้อมหยุดงานจัดการทางใจทั้งหมดลง เตอก็เริ่มรู้สึกว่าชีวิตมันโกลาหล เตอลืมวันนัดสำคัญ ทำงานพลาดเพราะลืมกินยา และรู้สึกหงุดหงิดกับความเงียบที่เข้ามาแทนที่การดูแลที่อ้อมเคยจัดเตรียมไว้ให้ เตอตระหนักรู้ว่าความสบายใจที่เขาเคยมีไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่มันคือผลผลิตจากการจัดการทางอารมณ์อันหนักหน่วงของอ้อม เมื่อหายดีแล้ว เตอได้เปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการตั้งใจที่จะเป็นผู้สังเกต เขาเริ่มจดจำรายละเอียดเล็กๆที่อ้อมทำและแสดงความขอบคุณออกมาอย่างชัดเจน เช่น ขอบคุณที่จำได้ว่าฉันชอบกาแฟที่ชงด้วยมือของคุณ ขอบคุณที่จัดตารางชีวิตของเราให้ราบรื่น การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้เกิดจากการที่อ้อมขอร้อง แต่มันเกิดจากการที่เตอได้เห็นและเข้าใจในต้นทุนทางใจที่อ้อมได้ลงทุนไป การที่เขาเห็นค่าสิ่งเล็กๆเหล่านั้น มันมีพลังมากกว่าดอกไม้ช่อใหญ่ในวันวาเลนไทน์เสียอีก สำหรับคุณที่กำลังรับฟัง และรู้สึกว่าตัวเองกำลังแบกต้นทุนทางอารมณ์อันหนักอึ้งอยู่ในความสัมพันธ์ ฉันอยากจะมอบเคล็ดลับเล็กๆ ที่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง เพื่อช่วยให้คุณรู้สึกเบาลง และมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ประการแรกคือการเปลี่ยนมุมมอง จากการลงทุนเพื่อผู้อื่น มาเป็นการลงทุนเพื่อความมั่นคงของตัวเองแทน จงให้เพราะคุณอยากให้ ไม่ใช่เพราะคุณอยากให้เขาเห็น แต่จงตั้งคำถามว่า การให้นี้ทำให้คุณเหนื่อยเกินไปไหม ถ้าใช่ จงหยุดพัก จงกำหนดขอบเขตของพลังงานที่คุณจะใช้เพื่อรักษาความสัมพันธ์ให้ชัดเจน ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยมาก จนไม่สามารถเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับใครได้ จงเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับตัวเองก่อน จงพูดว่า วันนี้ฉันขอพักก่อนนะ แทนที่จะพยายามแบกโลกไว้คนเดียว ประการที่สองคือการฝึกฝนการสื่อสารแบบต้องการการยอมรับ ไม่ใช่การร้องขอความรัก จงเปลี่ยนจากการพูดว่าทำไมไม่เคยเห็นว่าฉันเหนื่อยเลย เป็นฉันรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่ฉันสามารถจัดการเรื่องวุ่นวายนี้ให้เราได้สำเร็จ ลองพูดออกมาอย่างภาคภูมิ เพื่อให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าสิ่งที่คุณทำนั้นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเอง แต่มันคือการใช้ความสามารถและความพยายาม การพูดถึงความพยายามของตัวเองอย่างจริงใจ คือการให้เกียรติต้นทุนทางอารมณ์ของเราเอง และประการสุดท้าย จงจำไว้ว่า คุณค่าของคุณไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่น้อย หากความพยายามของคุณไม่ได้รับการมองเห็นจากคนรักทันที ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ความรักที่คุณมอบให้ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกที่ลอยอยู่บนอากาศ แต่มันคือแรงงานที่ก่อร่างสร้างความปลอดภัย และความมั่นคงในชีวิตคู่ของคุณ ดังนั้น อย่าลังเลที่จะพักผ่อนเมื่อเหนื่อย อย่าลังเลที่จะชื่นชมตัวเองเมื่อคุณได้พยายามอย่างเต็มที่ เพราะในท้ายที่สุด ความรักที่มั่นคงและยั่งยืนที่สุด คือความรักที่เรามอบให้กับตัวเองอย่างไม่ลังเล เมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยว หรือไม่มีใครเข้าใจ โปรดจำไว้ว่าฉันเข้าใจดี ว่าคุณได้พยายามมากแค่ไหน ฉันเห็นความเข้มแข็งในความอ่อนโยนของคุณ และฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณเห็นความงามของหัวใจตัวเอง ที่ลงทุนอย่างเต็มที่ในทุกความสัมพันธ์ที่คุณเลือกเดินเข้าไป เพราะการลงทุนทางอารมณ์ที่คุณทำไปนั้น ไม่ได้สูญเปล่า แต่มันได้หล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่เข้าใจความรักได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจที่สุดแล้วจงภูมิใจในหัวใจที่แข็งแกร่งและอ่อนโยนของคุณนะคะ
บางครั้งชีวิตก็เหมือนโยนเราเข้าไปกลางวงพายุ แล้วทิ้งให้เราอยู่กับเศษซากปรักหักพังของความรู้สึก เมื่อความรักที่เราเคยยึดเหนี่ยวไว้สลายไป มันไม่ใช่แค่การสูญเสียคนคนหนึ่ง แต่เป็นการสูญเสียภาพอนาคตที่เราเคยร่างไว้ด้วยกัน ภาพที่เราเคยมั่นใจว่าจะเดินต่อไปในเส้นทางนั้น มันว่างเปล่าจนน่าตกใจ หลายคนบอกให้เราเข้มแข็ง บอกให้เรารักตัวเองให้ได้แต่ไม่มีใครอธิบายว่าเราจะรักตัวเองได้อย่างไร ในขณะที่ความรู้สึกข้างในมันปวดร้าวและว่างโหวง เหมือนมีหลุมดำขนาดใหญ่ใจกลางหน้าอก ที่คอยแต่จะดูดกลืนแสงสว่างและความหวังของเราไปหมดทุกอย่าง การสูญเสียความรัก บางครั้งมันไม่ใช่เรื่องของการตามหาใครคนใหม่มาทดแทนในทันที แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวต่างหาก เรามักจะรีบหาอะไรมาเติมเต็มช่องว่างนั้นทันที อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว เป็นกิจกรรมที่อัดแน่นจนไม่มีเวลาคิด หรืออาจจะเป็นการจมดิ่งกับการโทษตัวเองซ้ำๆ เรากลัวความเงียบ กลัวที่จะต้องอยู่กับเสียงสะท้อนของความเหงาที่ดังอยู่ในห้องหัวใจของเราเอง เราถูกสอนว่าการมีคู่คือความสมบูรณ์แบบ และการอยู่คนเดียวคือความล้มเหลวทางอารมณ์ แต่หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นั้นจบลงจริงๆ เราจะเห็นว่าการพยายามเติมเต็มอย่างเร่งรีบ ไม่ต่างอะไรกับการเทน้ำลงในแก้วที่ร้าวแล้ว ยิ่งพยายามเติมมากเท่าไหร่ น้ำก็ยิ่งรั่วไหลออกไปเร็วขึ้นเท่านั้น ความรักที่จบลงมันมอบบทเรียนอันล้ำค่าให้กับเราในรูปแบบของการเว้นจังหวะชีวิต ซึ่งเราไม่เคยคิดจะกดปุ่มหยุดพักเองเลย เราไม่ได้ขอให้บ้านที่เราสร้างมาถูกรื้อถอน แต่เมื่อการรื้อถอนเกิดขึ้นแล้ว เรากลับถูกบังคับให้ต้องมองเห็นรากฐานที่แท้จริงของตัวเองต่างหาก หลายครั้งที่เราหลงลืมไปว่าการเป็นตัวของตัวเองนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครสักคนมาให้คำนิยาม เราเคยชินกับการเป็นนางเอกของเรื่องราวของใครบางคน จนลืมไปว่าเราเป็นผู้กำกับชีวิตของเราเอง ในช่วงเวลาที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มันคือโอกาสที่เราจะกลับมาทำความรู้จักกับส่วนที่เงียบงันที่สุดในจิตใจของเราเอง ส่วนที่เราอาจจะเคยกดมันไว้ เพราะกลัวว่ามันจะไม่เป็นที่รักของคนอื่น มันคือช่วงเวลาที่เราจะได้นั่งลงฟังเสียงหัวใจที่อ่อนล้าอย่างแท้จริง และถามตัวเองด้วยความเมตตาว่า อะไรกันแน่ที่ทำให้เรายังยืนหยัดอยู่ได้จนถึงวันนี้ ไม่ใช่เพราะเขา แต่เพราะตัวเราเองต่างหากค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อนิษฐา เธอกับแฟนคบกันมายาวนานถึงสิบปี สุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไป เพราะความฝันและเส้นทางชีวิตไม่ตรงกัน นิษฐาเสียใจมากเป็นเวลานาน เธอรู้สึกว่าตัวเองได้สูญเสียอัตลักษณ์เป็นเธอ พร้อมๆกับการจากไปของเขา เพราะสิบปีที่ผ่านมา เธอใช้ชีวิตอยู่บนคำว่าเรามาตลอด หลังจากผ่านช่วงเวลาของการร้องไห้และฟูมฝ่ายมาได้ นิษฐาตัดสินใจทำสิ่งที่แปลกใหม่ เธอประกาศกับตัวเองว่าจะพักเรื่องความรักเป็นเวลาหนึ่งปีเต็มๆ และในระหว่างนั้น เธอเลือกที่จะลงทุนกับสิ่งที่เธอไม่เคยสนใจมาก่อน นั่นคือการเรียนทำเครื่องปั้นดินเผา เธอเล่าให้ฟังว่าตอนแรกๆที่จับดินมันรู้สึกเย็นและเลอะเทอะไปหมด เหมือนชีวิตของเธอนั่นแหละ แต่เมื่อเธอเริ่มลงมือปั้นดินด้วยมือของตัวเอง เธอเริ่มได้สัมผัสถึงจังหวะชีวิตใหม่ๆ การปั้นดินต้องใช้ความอดทน ต้องรอให้ดินแห้งสนิทก่อนที่จะนำไปเผา ถ้าใจร้อนไปมันก็จะแตกเสียรูป นิฐาบอกว่าการปั้นดินสอนให้เธอรู้จักคำว่ารอคอยอย่างแท้จริง เธอเริ่มมองเห็นว่าความสวยงามไม่ได้เกิดขึ้นในทันที แต่เกิดขึ้นจากการค่อยๆ ปรับแต่งอย่างละมุน และต้องใช้ความหนักแน่นในการเผชิญหน้ากับความเปราะบางของมันเอง
การที่เธอใช้เวลาหนึ่งปีนั้นไปกับการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับความรักเลยทำให้เธอค้นพบความสุขเล็กๆ ที่เธอเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเองทั้งหมด เธอไม่ได้ต้องการการรับรองจากใครว่างานปั้นของเธอสวยหรือไม่ แต่เธอภูมิใจที่เธอได้สร้างสรรค์มันขึ้นมาได้ด้วยตัวของเธอเอง นั่นคือช่วงเวลาที่นิษฐาเริ่มกลับมาเป็นเธออย่างแท้จริง กลับมาเป็นผู้หญิงที่ไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม แต่สามารถยืนหยัดและสร้างความงดงามให้ชีวิตตัวเองได้ด้วยสองมือของเธอเอง เมื่อครบหนึ่งปี นิษฐากลับเข้าสู่โลกของเดชอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่ได้มองหาใครที่จะเข้ามาเป็นที่พึ่งทางอารมณ์ แต่เธอมองหาใครสักคนที่สามารถเดินเคียงข้างเธอในฐานะผู้สร้างเหมือนกัน เธอไม่ได้นำพาบาดแผลเก่าๆไปในความสัมพันธ์ใหม่ แต่เธอนำพาความเข้าใจในตนเองที่ลึกซึ้งขึ้นไป นั่นคือความแตกต่างที่แท้จริงค่ะ ดังนั้นหากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สับสน และรู้สึกว่าความรักได้ทิ้งให้คุณอยู่ในความว่างเปล่า ฉันอยากให้คุณลองทำตามเคล็ดลับง่ายๆ ที่เน้นการทำความเข้าใจพื้นที่ภายในจิตใจของคุณเองก่อนนะคะ ประการแรก จงอนุญาตให้ความรู้สึกทุกอย่างได้ไหลผ่าน อย่าพยายามปิดกั้นความเจ็บปวด ความเศร้า หรือแม้แต่ความโกรธ ให้มองความรู้สึกเหล่านั้นเหมือนแขกที่มาเยี่ยมบ้าน และสังเกตพวกมันโดยไม่ตัดสิน เมื่อเราอนุญาตให้มันอยู่และไหลผ่านไป ในที่สุดมันก็จะจากไปเองค่ะ ประการที่สอง ให้คุณเริ่มทำแผนที่อารมณ์ของคุณ ลองสำรวจดูว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง ในยามที่คุณไม่มีความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่คุณทำเพื่อเติมเต็มตัวเองโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงความเห็นของคนอื่น ลองเขียนออกมาว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรักในตัวเองที่สุด เมื่อไม่มีใครมาบอกคุณว่าคุณดีพอหรือไม่ดีพอ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณนิยามความสุขด้วยคำจำกัดความของคุณเอง ไม่ใช่คำจำกัดความที่ผูกติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว ประการที่สาม จงให้ความสำคัญกับความสม่ำเสมอในการดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่แค่การไปสปาหรือซื้อของใหม่ๆ แต่หมายถึงการดูแลความคิดของคุณ การเลือกที่จะหยุดวิจารณ์ตัวเองอย่างรุนแรงทุกครั้งที่ทำผิดพลาด ให้คุณปฏิบัติกับตัวเองเหมือนเพื่อนสนิทที่คุณรัก และให้กำลังใจเขาอยู่เสมอ ให้เริ่มจากการยกโทษให้ตัวเองในทุกสิ่งที่ผ่านมา และยอมรับว่าการเดินทางของชีวิตนี้ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เคล็ดลับเหล่านี้อาจจะดูเรียบง่าย แต่เป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เรายืนได้อย่างมั่นคงบนพื้นดินของตัวเอง ก่อนที่เราจะก้าวออกไปสานสัมพันธ์กับใครคนอื่นได้อีกครั้ง เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากการมีใครสักคนมาทำให้เราสมบูรณ์แบบ แต่มันเริ่มต้นจากการรับรองความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเองได้อย่างหมดใจต่างหาก มันคือการยอมรับว่าเราสามารถเป็นได้ทั้งความเข้มแข็งและความเปราะบางในเวลาเดียวกัน และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงของเรา การพักจากการแสวงหาความรักจากภายนอก ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการรวบรวมพลังงานเพื่อสร้างความรักที่ยั่งยืนจากภายในต่างหาก เมื่อคุณได้ใช้เวลาอยู่กับความว่างเปล่าจนเต็มอิ่ม คุณจะค้นพบว่าความว่างเปล่านั้นไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่มันเป็นเพียงห้องโถงที่รอการตกแต่งใหม่ด้วยรสนิยมของคุณเอง เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณจะสามารถมอบความรักให้กับผู้อื่นได้ โดยที่มันไม่ได้มาจากการกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว แต่มาจากการปรารถนาจะแบ่งปันความสมบูรณ์ในตัวเองที่มีอยู่แล้วให้แก่เขา ฉันอยากให้คุณเชื่อมั่นค่ะ ว่าแม้ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่กลางเศษซาก แต่ในซากปรักหักพังเหล่านั้น มีเมล็ดพันธุ์แห่งความเติบโตซ่อนอยู่เสมอ คุณแค่ต้องให้เวลาตัวเองได้งอกงามขึ้นมาใหม่ในแบบของคุณ ความรักครั้งต่อไปของคุณจะไม่ใช่การซ่อมแซมส่วนที่ขาดหายไป แต่จะเป็นการฉลองกับความสมบูรณ์พร้อมที่คุณได้สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองอย่างภาคภูมิใจ เพราะรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมักเริ่มต้นจากจุดที่คุณค้นพบความสงบในหัวใจของตัวเองก่อนเสมอค่ะ
อยากได้พลังบวกต่อเนื่อง แค่กดติดตามช่องมะลิยาใจ แล้วไปต่อให้สุดใจกันต่อได้เลยค่ะ